สวัสดีครับผมแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับพบกับแบงค์เช่นเคยครับผมวันนี้แบงค์จะพามารีวิวรถครับผมกับรถที่เข้าใหม่นะรถปี 2018 ครับปีใหม่ไมล์น้อยไมล์แค่ 20,000 โลแล้วนะครับผมมาครับรอมาชมได้เลยนะคันนี้ครับผมเจ้าตัว Suzuki Swift ครับนี่ตัวโฉมใหม่นะลูกค้าคันนี้ครับผมป้ายทะเบียนนี้เลยใครได้ไปได้ป้ายนี้นะครับ9659 9หน้า 9 หลังคือฤกษ์ดีของศาสตร์จีนแน่นอนครับผมมีความก้าวหน้าอย่างแน่นอนครับนี่คือ Suzuki Swift ครับตาไฟเห็นไหมครับผม LED นะครับผมโปรเจคเตอร์นะครับ LED นะนี่คือตอนกลางวันนะครับมีไฟตัดหมอกครับผมเดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกันหน่อยนะครับผม นี่คือห้องเครื่องร้านนี้นะครับผมห้องเครื่องที่เงียบมากนะลูกค้าคันนี้เป็น4สูบนะครับ89 แรงม้านะครับ นี่คือห้องเครื่องที่ตาแล้วนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าเครื่องยนต์4สูบนะลูกค้า เครื่องยนต์4สูบครับผมคันนี้1 2 3 4 4สูบครับผมแถมประหยัดน้ำมันถึง 18-19 กิโลต่อลิตรทีเดียวครับถ้าวิ่งในเมืองนะถ้าวิ่งทางไกลๆก็ประมาณ16 กิโลต่อลิตรนะครับคันนี้เงียบมากเสียงเงียบมากนิ่งๆมากคันนี้นะครับ ดูน็อตครับผม น็อตไม่มีขยับนะครับน็อตเดิมๆนะครับการันตีได้เลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้กลับไปจมน้ำไม่แน่นอนครับแถมมีไมอกนะมอกของซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยนะครับผมนี่คือรถเดิมๆทุกอย่างนะลูกค้า เสียงเงียบมากเลยคันนี้ อ่ะเรามาชมภายในกันหน่อยครับก่อนชมภายในกันเลยนะครับกุญแจนะครับผม คันนี้เป็นล้อแม็กนะครับผม ล้อแม็กจากศูนย์ซูซูกิเลยนะครับปี 18 มาพร้อมรถเลยยางแน่นๆนะครับขอบ 16 นะครับนี้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับชุดแต่งสเกิร์ตจะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตเฉพาะรถซูซูกิคันนี้เลยนะครับจากศูนย์เลยทีเดียวนะนี่คือกุญแจครับผมกุญแจ keyless นะครับ กุญแจ keyless สามารถเปิดได้เลยนะครับผมมาชมภายในกันหน่อยครับผมภายในเป็นไงบ้างนะครับ นี่ครับซูซูกิคันนี้บอกเลยว่าออปชั่นครบชุดมาก นะครับเป็น push start นะครับผม push start นะครับผมคันนี้เป็นมีหน้าจอนะครับ มีหน้าจอสัมผัสได้ด้วยนะ โทรศัพท์นะครับสัมผัสได้ด้วยครับขึ้นวิทยุสัมผัสได้เลยนะลูกค้า ระบบแอร์เป็นดิจิตอลนะครับปรับอุณหภูมิได้เลยนะ24 25 องศาได้สบายมากเลยคันนี้นะครับ นี่นะครับผมแอร์ออโต้ได้เลยนะครับ พวงมาลัยผม multifunction ครบชุดเลยนะครบชุดมากครับเหมือนราคารถคันเป็นล้านเลยนะคันนี้นะครับสามารถรับสายโทรศัพท์ได้ครับวางสายโทรศัพท์ได้นะครับปรับโหมดเพิ่มเสียงได้ ลดเสียงได้นะครับหรือปิดเสียงได้เลยก็ได้ครับผมแล้วก็ตัว cruise control ครับเวลาเราขับ 80 นะครับอยากได้ความเร็ว 80 โดยที่ไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะลูกค้าคันนี้คือล็อกได้เลยนะล็อก cruise control ได้เลยนะครับ ถ้าเมื่อไหร่เราอยากกดขับแบบว่าเหยียบคันเร่งธรรมดานะครับกดเคลียร์ได้เลยนะครับลูกค้า แถมมีฟังก์ชันนะครับก็คือเวลาฝนตกถนนลื่นครับปรับโหมดได้เลยนะครับ Take off ได้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวไฟนะครับไฟปรับได้5ระดับนะครับระดับ0 1แล้วก็2 3 4 5นะครับ เห็นไหมครับว่าฟังก์ชันของคันนี้เพิ่มขึ้นจากตัวเก่าเยอะมากนะลูกค้าตัวเก่ามันจะไม่ได้ฟังก์ชันนี้แต่นี่คือตัวใหม่นะครับดูไมล์ก่อนนะไมล์นี้เป็นไมล์ 28,000 กิโลลูกค้า หน้าจอนะครับหน้าจอรูปแบบรูปลักษณ์ใหม่ด้วยนะครับผม นะครับ สามารถเชื่อมต่อ iPad นะครับได้ทุกอย่างเลยนะครับ เชื่อมต่อ iPad ได้ทุกอย่างเลยลูกเล่นเยอะมากคันนี้ นะครับ เนี่ยต่อสมาร์ทโฟนทุกอย่างครับผมคันนี้ได้หมดเลยนะครับ แถมมีฟังก์ชันก็คือเพิ่มเติมคือเป็นรุ่นที่มี Navigator นะครับผม นี่ครับ Navigator นะครับยืนยันผู้ช่วยนี่ครับนี่คือ Navigator นี่คือตัวท็อปนะลูกค้ามี Navigator นำทางด้วยคันนี้เราเดินทางไปไหนมาไหนครับสามารถ search หาได้ว่าเราอยู่ที่นี่จะไปที่ไหนครับ Navigator ได้เลยนะลูกค้า นี่คือระบบนำทางนะครับผม Navigator นะระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้นะครับผมปกติเลยเป็นเบาะผ้านะครับผมแอร์แบ็กคู่นะครับแอร์แบ็กคู่ดีไซน์โฉบเฉี่ยวหรูหรามากคันนี้ นะครับผมนี่คือโหมดปรับนะครับมีปรับสามารถปรับ พับกระจกได้เลยสบายๆนะครับ นี่คือฟังก์ชันของ Suzuki Swift ปี 2018 นะครับบอกเลยว่าครบชุดมากมีทุกอย่างมีทั้ง Navigator นะครับสามารถปรับโหมด full control ได้บอกว่าออปชั่นเหมือนราคารถประมาณเกือบ2ล้านทีเดียวนะ ออปชั่นเล็กแต่แจ๋วคันนี้นะครับเล็กแต่แจ๋วนะ นี่ครับมาดูด้านหลังกันหน่อยครับผมด้านหลังนะครับ Suzuki Swift นะครับสามารถเปิดท้ายได้นะครับพับเบาะได้เลยเห็นไหมครับชุดแต่งนะครับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันสวยหรูมากคันนี้ นะครับเปิด นะครับต้องเปิดล็อกจากด้านในก่อนนะครับผมถึงจะเปิดท้ายได้นะ นะครับ นี่คือด้านหลังนะครับผม นี่เลยด้านหลัง Suzuki Swift ครับสามารถพับเบาะได้นะลูกค้า พับเบาะเก็บของได้สะดวกสบายมากเลยนะครับคันนี้ นี่คือนี่ที่พื้นที่ใส่ของนะครับพับเบาะได้เลยดูนะครับน็อตไม่มีขยับนะน็อตเดิมๆนะครับผมจากโรงงานเลยคันนี้นะครับน็อตเดิมๆจากโรงงานเลยเดิมๆไม่มีขยับนะครับสำหรับเจ้าตัว Swift คันนี้นะครับ นี่ครับชุดแต่งมีชุดแต่งสปอยเลอร์ด้วยนะสปอยเลอร์นะครับดำด้านนะครับ นี่คือชุดแต่งดูรอบคันกันหน่อยครับ สามารถนะครับน้ำมันคันนี้สามารถเติม E85 E20 แก๊สโซฮอล์91แก๊สโซฮอล์95 ได้เลยนะลูกค้าประหยัดน้ำมันนะครับวิ่งในเมืองประมาณ18กิโลต่อลิตรนะวิ่งทางไกลประมาณ16กิโลต่อลิตรครับ นะครับเรามาฟังโปรโมชั่นกันหน่อยคันนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวซูซูกิคันนี้ด้วยนะครับผม มาฟังโปรโมชั่นกันหน่อยครับผมคันนี้นะครับราคานะลูกค้า ใครซื้อรถคันนี้กับแบงค์นะราคาโปรโมชั่นนะครับ ราคาปกติขายที่ 519,000 บาทนะครับแบงค์ขายไม่ขายแน่นอนครับราคานั้นแบงค์ขายโปรโมชั่นครับใครซื้อซูซูกิคาบิกับแบงค์คันนี้แบงค์ขายให้เลยราคาแค่ 459,000 บาทครับหรือใครอยากได้โปรโมชั่นช่วยผ่อนนะลูกค้าใครอยากได้โปรโมชั่นช่วยผ่อนได้ไปเลยครับคันนี้เริ่มผ่อน6งวดแรกนะลูกค้าผ่อนแค่ 4,000 บาทเท่านั้นเองครับผม อยากได้โปรโมชั่นช่วยผ่อนก็จัดให้ครับอยากได้โปรโมชั่นช่วยดาวตัดสดไปเลย 459,000 บาทครับนี่ครับ Suzuki Swift รถที่แบงค์ประทับใจมากว่าราคามือหนึ่งประมาณออกห้างประมาณ 600,000 กว่าบาทนะครับ ประหยัดไปเลยครับผมประหยัดไปเลยประมาณ 150,000 160,000 ครับ รถแค่ปี 2 ปีแต่เงินหายสะดวกสบายไปเลยประมาณ 150,000 160,000 แถมไม่แค่ 20,000 โลครับตัวโฉมใหม่ล่าสุดด้วยนะลูกค้าใครสนใจคันนี้ครับโทรติดต่อแบงค์ได้เลยที่เบอร์ 094-526-0324 ครับ นะครับผม เลือกคุณภาพนะครับเลือกความคุ้มค่าต้องเลือกแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับวันนี้ขอกราบสวัสดีครับ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ